สวัสดีค่ะ Tarn Softwhip นะคะ ข่าวนี้นะคะ ตาลจะขอมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิด -19 นะคะ ที่กำลังเป็นปัญหากับทั่วโลกมากๆเลยตอนนี้ แต่ว่าประเทศไทยของเราก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยตาลก็ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านเลยนะคะ คุณหมอ คุณพยาบาล อาสาสมัครทุกท่านรวมถึงขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันอยู่บ้านจนสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆแล้วนะคะ ถึงสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้จะดูดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ค่ะ เราหลายๆคนยังมีความโชคดีนะคะ ที่เกิดมามีอวัยวะครบ 32 สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในสถานการณ์ที่ลำบากแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เกิดมามีอวัยวะไม่ครบ 32 หรือก็คือผู้ที่มีความพิการเนี่ยเขาจะต้องได้รับความลำบากกว่าเรามากๆเลยนะคะ วันนี้ตาลเลยอยากจะมาเชิญชวนทุกคนร่วมกันทำบุญกับตาลนะคะ โดยตาลจะขอบริจาคให้กับมูลนิธิคนตาบอดและผู้พิการก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ สำหรับใครที่ต้องการจะบริจาคที่เดียวกับตาลนะคะ ก็สามารถที่จะดูที่อยู่บัญชีของทางมูลนิธิโดยตรงได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เมื่อบริจาคแล้วนะคะ ก็ขอให้ส่งชื่อที่อยู่พร้อมกับหลักฐานการบริจาคมาได้ที่ Inbox fanpage นี้เลยค่ะ ย้ำว่าเป็น Inbox fanpage นี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นแฟนเพจใหม่ที่ตาลตั้งขึ้นมาเพื่อรับหลักฐานการบริจาคโดยเฉพาะเลยค่ะ เมื่อส่งมาแล้วนะคะ ตาลจะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆส่งไปให้นะคะ เป็นอันนี้เลย หน้ากากผ้าที่มีโลโก้ของตาลนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นลายเซ็นของตาลเองค่ะ หน้ากากนี้ก็จะมี2ชั้นนะคะ สามารถใส่ไส้กรองได้ค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดอยากจะบริจาคให้กับโรงพยาบาลอื่นๆ หรือว่ามูลนิธิอื่นๆ ที่อยู่ใกล้บ้านเราสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ตอบเลยว่าสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ก็คือโอนไปทางบัญชีของทางมูลนิธินั้นๆ หรือว่าโรงพยาบาลนั้นๆ โดยตรงได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่งหลักฐานการบริจาคมานะคะ เดี๋ยวตาลส่งหน้ากากไปให้ ลืมบอกไปว่าการบริจาคเลือดก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลังเลือดหรือว่าธนาคารเลือดเนี่ยตอนนี้เขากำลังขาดแคลนเลือดมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเลือดกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B นะคะ ตอนนี้มีความต้องการสูงมากเลยค่ะ สำหรับใครที่มีสภาพร่างกายพร้อมนะคะ ก็ ร่วมทำบุญกันได้นะคะ เดี๋ยวตาลส่งหน้ากากไปให้แน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะคะ แล้วก็หน้ากากมีทั้งหมด 200 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวตาลจะทำการส่งให้จนกว่าของจะหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแจ้งก่อนนิดนึงว่าหน้ากากอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ แล้วก็แต่ละอันอาจจะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าอันนี้ ตาลก็ให้คุณป้าแถวบ้านทำ เพราะว่าเขาจะได้มีเงินทุนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆค่ะ